เหมือนพวกเราต้องไปฝากหมอดูอะไรดูเราก็โดนมาตั้งกี่พันแล้ว
ใช่
สี่พันเนี่ยเรา เราเหมือนว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้กำไรไม่ได้อะไรเลยนะ เราเหมือนว่าเขาอยากเลี้ยงก็เอาช่วยนะช่วยค่า ค่าค่าทำคลอดค่ามงค่าหมอค่าอาหารสักหน่อยใช่ไหม เอาจริงเนี่ยไอ้สีน้ำตาลอ่ะผมไม่ถามอ่ะ ตัวร่วมหมื่นเลยนะ ตาล
อืม เนี่ยนะ ตัวเนี้ยนะ
อ๋อ มันจะจับมาบอกอ่าราคาตามตัวหมื่นกว่าบาทแล้วก็ดูดูโอ้ยนี่รอมาตั้งเยอะ แต่จริงๆเขาก็ชอบกันขาวดำอย่างเงี้ยเขาก็ชอบกัน คนเขาสั่งจองกันขาวดำเยอะ
อย่างนี้ขนไม่ค่อยร่วงนะ
ไม่มันอยู่ที่การกินด้วย
เหรอไอ้ไฟเบอร์ขนเต็ม
การกินอย่าให้กินของทอดบ่อยไง
อ๋ออ๋อ
แล้วแล้วก็กินอาหารเม็ดมันก็จะบำรุงขนด้วย แต่ผมเนี่ย
ม่อน ม่อน
ผมเลี้ยงอ่ะเมื่อก่อนผมให้กินแบบโครงไก่ทอดกินแต่ของทอดของทอดนี่ก็แล้วมันก็ขนขนร่วงนะหลังๆนี่กินน้อยลงแล้ว เมื่อก่อนผมให้มันกินแต่ไก่ทอด
ไอ้ม่อนอารมณ์ดี
ทอดแล้วก็ให้มันง่ายดี ไอ้ที่ที่ล่าสุดที่ที่ขาย ขายไปก็ลายเสือที่เอาไปแล้วอ่ะ
อืม
ลูกไอ้มอนลายเสือ ไม่ค่อยได้เลยนะได้เป็นลายเสือเขาเลยเอาไป
ใส่มันเหนื่อย
โอ้โหมันวิ่งกัน วิ่งกันไม่หยุดเลย
มีด้วยเหรอ
โบให้หรอบาท
เหรอ เอามาให้น้ำมวลเอามาให้ลุงเอามาให้ปู่ไปขโมยให้ปู่มา
อืม
เหรอ อ๋อ
ไอ้มอนยังไม่ถึงนั่นเลยสี่ห้าปี
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ต้นสาย
อันนี้ลูก
อันนี้หน้าเหมือนกันนะ
อ่า
อ่าดูสิ
ต้นสาย ต้นสาย หน้าเหมือนไอ้บอยเลยว่ะ มึงหน้ามันกับหน้ามึงเหมือนกัน
ขี้อ้อนในพวกนี้เขามัน มันแต่นั่นจริงๆขี้อ้อน
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ นี่พ่อพันธุ์ สมพันธุ์เก่ง
แต่แรกดูเหมือนไม่เก่งไม่เก่งก็ดูผลงาน
แหม อ้อนนะอ้อนนะอ้อนนะ
แต่ว่ามันหวัดดีหวัดดีได้หมดเลยนะง่าย
อ้อนนะ โอ้
อันนี้ก็หวัดดีได้ตัวนี้หวัดดีได้ ไหนไหนจะป้าหวัดดีเด้ลูกหวัดดีเด้หวัดดีเด้
หวัดดีดิ แน่ ตัวนั้นทำได้
มาไอ้เยเล่หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
ไอยเลศ
เยเล่มาหวัดดีก่อนลูกมา
อืม
ได้หมดอ่ะ
อืม
ไปโลเร็ว ไปโลเร็วหวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อน เร็วหวัดดีสิเร็วสิ
ตอนนี้
เร็ว
ก็นอนอยู่บ้านดาวิดเลย
ไอ้มอนง่ายสุดไอ้มอนสองมือเลย
เหรอ
ไอ้มอนมือนี้พอเราเราทำมือมาอย่างนี้มันก็ยกมือ
ม่อนมันกำลังเพิ่มสารในร่างกายมันคือไม้
ไอ้ตัวขาวนี่ไม่เคยสอนมันไงมันก็เลยไม่ไม่ ไม่ได้พาออกมานะพาออกมาเยอะเกินดูไม่ไหว
หลายตัว
ไอ้มอนยังไม่ถึงไม่นั่นเลยสี่ห้าปี
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ต้นสาย
อันนี้หน้าเหมือนกันนะว่าเห็นสิ
อ่า ต้นสายต้นสายหน้าเหมือนไอ้บอยว่ะ มึงหน้ามันกับหน้ามึงเหมือนกัน
ขี้อ้อนในพวกนี้เข้ามัน มันในนั่นจริงๆมันขี้อ้อน
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ นี่พ่อพันธุ์ สมพันธุ์เก่ง
ตอนแรกดูเหมือนไม่เก่งไม่เก่งก็ดูผลงาน
แหมอ้อนนะอ้อนนะอ้อนนะ
ว่ามันหวัดดีหวัดดีได้หมดเลยนะง่าย
อ้อนนะ โอ้
อันนี้ก็หวัดดีได้ตัวนี้หวัดดีได้ ไหนไหนซุปเปอร์หวัดดีเด้ลูกหวัดดีเด้หวัดดีเด้
หวัดดีดิแน่ตัวนั้นทำได้
มาไอเยเล่หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
ไอยเลศ
เยเล่มาหวัดดีก่อนลูกมาเดี๋ยว
อืม
ได้หมดอ่ะ
อืม
ไปโลเร็ว ไปโลเร็วหวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อน เร็วหวัดดีสิเร็วสิเร็ว
ก็นอนอยู่บ้านดาวิดเลย
ไอ้มอนง่ายสุดไอ้มอนสองมือเลย
เหรอ
ไอ้มอนมือนี้พอเราเราทำมือมาอย่างนี้มันก็ยกมือ
มอนมันกำลังเพิ่มสารในร่างกายมันคือไม้
ไอ้ตัวขาวนั้นไม่เคยสอนมันไงมันก็เลยไม่ไม่ไม่มา ไม่ได้พาออกมานะพาออกมาเยอะเกินดูไม่ไหว
หลายตัว
ปล่อยตรงนี้ไอ้พวกนั้นน่ะเป็นลูกสาว
อ่ะเล่นน้ำมา
แต่ว่าโตแล้วโตมา
เล่นน้ำเร็ว เร็วเล่นน้ำ อ่ะเล่นน้ำเลย เล่นน้ำ
ไอ้พวกนี้อยู่ก่อนพวกนี้มันวิ่ง แต่แม่แดงมันแก่กว่าพวกลูกลูกมั้งแต่ไอ้ม่อนกับตัวเมียมันอยู่คนก่อนไง มีตัวหางมันจะเนี่ย
หางสั้นทุกตัว
อ่าหางมันจะเนี่ย
ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัด
ไม่ได้ตัด
หางจะเป็นอย่างนี้เอง
ตอนแรกเราก็เราไม่รู้ว่า
อืม
ตัดหางยังตอนเราไปซื้อไอ้พวกไอ้ม่อนเนี่ย ตัดหางยังบอก บอกพันนี้ไม่มีหาง
มันเหมือนเสือเลย
โอ้โหดูวิ่งอ่ะวิ่งชอบ วิ่งที่วัดชอบมีเห็บ
อืม ต้องซื้อยาให้มันกิน
ผมใช้หยอดเอา
เหรอ
หยอดแต่มันก็ไม่ค่อยดีมันชอบไหล
ผมเคยซื้อยาให้มันกินเม็ดละสามร้อยกว่าบาท
ให้กิน
อยู่ได้สามสี่เดือน
เลี้ยงพันอะไรไว้อ่ะ
ผมลาบราดอร์